สวัสดีครับนะครับผมมะโหนกนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำนะครับหรือว่าเครื่องทำน้ำดื่ม eSpring นะครับ สิ่งที่มีข้อแตกต่างนะครับจาก ยี่ห้ออื่นก็คือในส่วนของ eSpring เนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีเนี่ยประมาณ3เทคโนโลยีด้วยกันเทคโนโลยีแรกนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของไส้กรองนะครับไส้กรองของ eSpring นะครับเป็นไส้กรองคาร์บอนนะครับคาร์บอนนะครับกำมันอัดแท่งนะครับโดยไส้กรองนี้นะครับสามารถกรองสารปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำเนี่ยประมาณ140 ชนิด เทคโนโลยีข้อที่2นะครับ ในส่วนของเครื่องกรองน้ำ eSpring ก็คือ เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับจะมีหลอด UV นะครับหลอด UV ก็คือหลอดอุลตราไวโอเลตนะครับ ชนิดเดียวกับที่ใช้ในห้องผ่าตัดนะครับ ตัวหลอด UV ตัวนี้นะครับสามารถฆ่าแบคทีเรียไวรัสรวมกระทั่งถึงซีดนะครับปริมาณความเข้มข้นของแสงนะครับในหลอด UV ของ eSpring ตัวนี้นะครับประมาณ 80 มิลลิจูลต่อตารางเซนติเมตรโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับไวรัสเนี่ยประมาณ 40 มิลลิจูลเนี่ยก็สามารถที่จะฆ่าได้แล้วแต่ของเราประมาณ 80 มิลลิจูล นะครับส่วนของเทคโนโลยีข้อที่3นะครับ เป็นเรื่องของเทคโนโลยี Smart Chip นะครับจะเห็นนะครับวงจรหน้าจอของ eSpring เนี่ยนะครับ จะใช้ระบบวงจรในการทำงานเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งแรกนี่นะครับเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับตามบ้านเรือนทั่วๆไปนะครับแล้วก็ต่อกับก๊อกน้ำกับท่อประปาได้เลยนะครับโดยมีหัวเบี่ยง3ทิศทางนะครับหัวเบี่ยงแรกนะครับเป็นหัวเบี่ยงที่เวลาเราจะล้างผักเนี่ยนะครับเราก็ผลักน้ำไปน้ำที่ออกมาจากท่อประปาเนี่ยนะครับก็จะไหลมาสู่ตรงนี้โดยตรงได้เลยนะครับถ้าเราต้องการที่จะล้างจานนะครับเราก็บิดมาในระดับกลางนะครับก็จะเป็นลักษณะน้ำที่ล้างถ้วยล้างชามนะครับแต่ถ้าเราจะต้องการกรองน้ำนะครับเราก็บิดมาแค่นี้นะครับโดยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับจะทำงานโดยนะครับเมื่อเครื่องกรองน้ำหรือน้ำไหลผ่านนะครับน้ำไหลผ่านกับไส้กรองตัวนี้นะครับผ่านไส้กรองนะครับผ่านไส้กรองด้านนอกนะครับไหลผ่านคาร์บอนกัมมันนะครับแล้วก็เข้า ในหลอด UV นะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็มาน้ำออกตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ดื่มได้เลยนะครับโดยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับไม่ต้องเป็นวงจรอัจฉริยะนะครับถ้ามีปริมาณไส้กรองนะครับหรือหลอด UV ปกตินะครับหรือขีดที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับ ที่เป็น4ขีดนี่แสดงว่าไส้กรองนะครับถ้าเกิดมีการหมดอายุขึ้นมานะครับก็จะมีลักษณะเป็นอักษรสีแดงๆขึ้นมานี่ให้เปลี่ยนเลยเขาเรียกเป็นเทคโนโลยี smart chip นะครับแล้ววงจรนี้นะครับเป็นวงจรอัจฉริยะก็คือวงจรนี้นะครับใช้วงจรสนามแม่เหล็กนะครับก็คือเมื่อมีน้ำไหลผ่านนะครับหลอด UV ถึงจะทำงาน นะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปแล้วนะครับสิ่งแรกที่นะผมอยากให้เห็นก็คือเรื่องของไส้กรอง ประสิทธิภาพของไส้กรองของเราเนี่ยนะครับเป็นประสิทธิภาพที่สามารถกรองคลอรีนได้นะครับกรองคลอรีนได้เดี๋ยวผมจะทดสอบในเรื่องของการกรองคลอรีนนะครับแล้วก็ในส่วนของทดสอบในเรื่องของ การดูไส้กรองนะครับสามารถที่จะกรองเรื่องของสีเรื่องของกลิ่นได้นะครับผมให้ดูนะครับว่ายกตัวอย่างนะครับว่าสิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเป็นสารศัตรูพืชกำจัดศัตรูพืชนะครับเป็น สารปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำนะครับผมจะให้สีนะครับสีผสมอาหารนี่แหละครับเป็นตัวแทนของสารปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำนะครับถ้าน้ำที่ไม่ได้ผ่านการกรองนะครับหรือเรา ที่ไม่ได้ผ่านการกรองนะครับจะเห็นนะผมเอาใส่สีผสมอาหารใส่ไปนะครับ เยอะๆเลยนะครับเพื่อเห็นความแตกต่างนะครับ มาดูกันครับ น้ำที่ไม่ได้ผ่านการกรองนะครับสีของน้ำนะครับเป็นไงฮะ ยังไม่เห็นชัดนะครับ สีของน้ำนะครับ จะเป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับก็คือจากสีผสมอาหารเดี๋ยวผมใส่เพิ่มนิดนึงนะครับเพื่อว่า ให้เห็นความแตกต่างนะครับ โอเคครับ นะครับนี่คือน้ำที่ไม่ได้กรองนะครับเดี๋ยวผมใส่ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการเราจะกรองนะครับง่ายมากเลยนะครับเราบิดหัวเบี่ยงมาที่ ระดับนี้นะครับแล้วดูนะครับว่าสามารถกรองสีกรองกลิ่นได้ขนาดไหนนะครับ น้ำที่ผ่านจากเครื่องกรองน้ำเนี่ยนะครับสามารถที่จะดื่มได้เลยนะครับ ให้ดูถึงความแตกต่างนะครับ นี่คือ สิ่งแรกนะครับในข้อแรกก็คือเรื่องของการกรองสีกรองกลิ่นของน้ำนะครับ คุณสมบัติข้อที่2นะครับคุณสมบัติข้อที่2ก็คือเรื่องของการ กรองคลอรีนนะครับกรองคลอรีนนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับรู้อยู่แล้วในกระบวนการทำน้ำประปานะครับการทำน้ำประปานี่ง่ายมากนะครับเราจะมีคลอรีนนะครับคลอรีน จะเป็นคลอรีนน้ำหรือคลอรีนผงก็แล้วแต่นะครับ วิธีการทำน้ำประปาคือการทำให้น้ำใสนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับผมก็จะใช้คลอรีนน้ำนะครับในการที่จะทำน้ำประปานะครับ สังเกตสีน้ำนะครับน้ำเริ่มเป็นสีใสๆแล้วนะครับผม นี่ฮะมีคลอรีนนะครับน้ำที่มีคลอรีนเนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมีคลอรีนผมจะใช้ตัวทดสอบคลอรีนนะครับ ถ้าน้ำที่มีคลอรีนเนี่ยนะครับในน้ำประปาเนี่ยจะดูในจะมีตัวทดสอบคลอรีนเนี่ยจะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปอย่างเช่นร้านขายปลานะครับตู้ปลาเนี่ยนะครับถ้าน้ำที่มีคลอรีนเนี่ยนะครับเราหยดตัวทดสอบคลอรีนเข้าไปนะครับ ถ้าน้ำที่มีคลอรีนนะครับสีของน้ำจะเปลี่ยนเป็นสี เหลืองนะครับเป็นสีเหลืองนี้เลยนะครับ แล้วมาดูของ eSpring นะครับของ eSpring นะครับถ้าน้ำจากเครื่องกรองน้ำ eSpring นี่นะครับเราก็กรองมานะครับแล้วก็ทดสอบนะครับทดสอบคลอรีนนะครับเครื่องกรองน้ำที่ดีนะครับควรจะกรองคลอรีนได้ด้วยนะครับ ผมให้ดูนะครับว่า นี่ฮะ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับผม น้ำเนี่ยนะครับที่ในน้ำประปาเนี่ยปกติเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอาน้ำประปาเนี่ยมาสาข้าวถูกต้องไหมครับ ผมให้เห็นความแตกต่างนะครับว่าน้ำที่เอามาซาวข้าวเนี่ยนะครับ เราใช้น้ำเนี่ยครับน้ำที่มีคลอรีนขึ้นมาเนี่ยนะครับมาซาวข้าว นะครับ น้ำในนี้มีคลอรีนใช่ไหมครับ ผมใช้ตัวทดสอบคลอรีนเหมือนเดิม นะครับ คำถามมีอยู่ว่า น้ำมันควรจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แต่ ไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ผมให้คิดภาพอย่างนี้นะครับว่าข้าวสารเนี่ยนะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับถ้าเรามีแบงค์เปียกนะครับแบงค์เปียกขึ้นมาเนี่ยเราจะเอาแบงค์เปียกไปใส่ในข้าวสารถูกต้องไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ข้าวสารเนี่ยนะครับจะดูดซับคลอรีนทั้งหมดเลย เวลาเราทำ น้ำประปาเอาน้ำประปาเนี่ยมาซาวข้าวขึ้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญขึ้นมาเนี่ยโดยปกติอยู่อย่างนี้มันไม่เป็นไร แต่ถ้าคลอรีนเนี่ยนะครับไปถูกกับความร้อนคือเกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดสารประกอบในกลุ่มของคลอโรฟอร์มหรือเรียกว่าสารกลุ่มของไตรฮาโลมีเทนเพราะฉะนั้นเครื่องกรองน้ำที่ดีเนี่ยนะครับควรจะกรองคลอรีนด้วยเพิ่งสึกผมกรองให้เห็นไปครั้งแรกแล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องของคลอรีนนี่นะครับคุณสมบัติอีกอันนึงของไส้กรองตัวนี้นะครับไส้กรองของ eSpring นี่นะครับ จะไม่กรองแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ยกตัวอย่างที่เป็นแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเช่นแคลเซียมนะครับช่วยในเรื่องของกระดูกนะครับฟลูออไรด์นะครับช่วยเรื่องของฟันนะครับแมกนีเซียมช่วยเรื่องของระบบ การย่อยของระบบเอนไซม์ของในร่างกายเนี่ยนะครับ3ตัวนี้แคลเซียมแมกนีเซียมฟลูออไรด์นะครับเครื่องกรองน้ำตัวนี้ไม่กรองนะครับเราดูคุณสมบัติกันนะครับสิ่งที่เราจะเห็นขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยคุณสมบัติตัวนี้เนี่ยนะครับ น้ำกลั่นนะครับน้ำกลั่นเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดนะครับแต่ไม่มานิยมมาบริโภคเพราะอะไรการดื่มน้ำกลั่นเป็นระยะเวลานานขึ้นมาเนี่ยจะก่อเรื่องของโรคหัวใจเพราะน้ำกลั่นไม่มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไม่มีแมกนีเซียมไม่มีแคลเซียมไม่มีฟลูออไรด์นะครับ ผมจะให้ดูนะครับอันนี้น้ำกลั่นนะครับผมจะทดสอบน้ำให้ดูนะครับ อันนี้น้ำยี่ห้อท้องตลาดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดน้ำนะครับน้ำที่ถือว่านะครับที่เราเหมาะสำหรับการดื่มแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยคือน้ำแร่นะครับผมก็ใส่น้ำแร่เข้าไป นะครับ มาดูนะครับว่า ผมจะใช้ตัวทดสอบแร่ธาตุ ถ้าน้ำกลั่นนะครับน้ำกลั่นเนี่ยหยดตัวทดสอบแร่ธาตุที่เป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนี่นะครับ สีของน้ำเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าน้ำที่มีแร่ธาตุนะครับสีของน้ำจะเป็นสีม่วงนะครับมาดูนะครับน้ำยี่ห้อท้องตลาดขวดนี้10 บาทนะครับ10 บาทขึ้นมานะครับ ผมหยดเข้าไปนะครับสีของน้ำก็ยังคงเป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันผมกำลังจะบอกว่าเราก็คงจะดื่มน้ำกลั่นไปทุกวันทุกวันทุกวันโดยน้ำเหล่านี้เนี่ยไม่มีแร่ธาตุอยู่ในน้ำเลยนะครับมาดูทดสอบในส่วนของน้ำที่ผ่านจากเครื่องกรองน้ำของ eSpring นะครับ ผมจะทดสอบในส่วนของ แร่ธาตุให้ดูนะครับแร่ธาตุให้ดูนะครับว่าน้ำที่ผ่านจากไส้กรองของ eSpring เนี่ยนะครับ จะมีแร่ธาตุยังคงอยู่เลย โดยปกติร่างกายของเราเนี่ยนะครับต้องมีแร่ธาตุนะครับผมใช้มือเนี่ยนะครับมือในการที่จะดูนะครับว่าน้ำเนี่ยเรามีแร่ธาตุเป็นส่วนประกอบร่างกายของเรามีแร่ธาตุเป็นส่วนประกอบนะครับจากเมื่อกี้สีน้ำเงินก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายเราต้องการแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับอย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมและฟลูออไรด์ เห็นไหมครับให้เห็นถึงความแตกต่างของเครื่องกรองน้ำของ eSpring เรานะครับก็คือกรองแร่ธาตุที่เป็นโทษต่อร่างกายคือกรองคลอรีนเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ไม่กรองแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับอย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมและฟลูออไรด์ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับเครื่องกรองน้ำของเราตัวนี้นะครับจะมีเทคโนโลยี ที่สำคัญมากอย่างนึงคือเรื่องของเทคโนโลยีที่ smart chip ให้ผมให้ดูแล้วนะครับวงจรข้างในเนี่ยนะครับเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับไม่ต้องสัมพันธ์ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยแล้วเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับได้รับสิทธิบัตรนะครับโดยดูจากเครื่องด้านหลังนี่นะครับมีมาตรฐานของ NSF อยู่ นะครับมีมาตรฐานของ NSF นะครับมาตรฐาน NSF คือเป็นมาตรฐานในการกรองน้ำนะครับมาตรฐานที่ดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับของอเมริกานะครับจะมีไม่กี่ยี่ห้อนะครับน้ำที่เมืองไทยนี่ก็มีไม่กี่ยี่ห้อนะครับที่สามารถจะกรอง มีมาตรฐานตัวนี้ได้นะครับ เป็นไงฮะ ถ้าเปรียบไส้กรองนะครับหรือเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับเป็นไตของเรานะครับไตของเรานะครับไส้กรองตัวนี้นะครับ